มาร่วมงานเปิดตัวนี่เลยเซ็นทรัลเดอะอัลติเมทวอทแฟร์อ่ะ
อ่ะ
Yes.
ตอนนี้กำลังสำรวมอยู่ครับ
สำรวม
อ่ะยังไงอ่ะยังไงบ้างลูก
โทษที โทษทีครับผมก็จริงๆเป็นจริงๆปีที่แล้วก็ไป Watch Fair ครับผมแล้วก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสมาแบบได้ทัวร์แบบ virtual เป็นแบบว่า Metaverse เลยอะไรเงี้ยก็โหสนุกมากแล้วก็จริงๆได้ดูแบบในนาฬิกาที่แบบแบรนด์ที่เราแบบไม่เคยได้เห็นดีไซน์ที่เราไม่เคยได้เห็นอะไรเงี้ยแล้วก็เพิ่งมารู้ว่าเออมันมีแบบ โปรโมชั่นที่มันมีเฉพาะในงานนี้อะไรเงี้ยก็อยากเชิญชวนทุกคนที่ว่างๆใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าวก็มากันได้ ใจสั่น ใจสั่นใจไม่ค่อยดี
เออ
ใจไม่ค่อยดีเพราะว่าจริงๆแล้ว ทุกนาฬิกาเนี่ยบางทีแบบอย่างรุ่นที่เราใส่อยู่อะไรเงี้ยก็บางทีราคาค่อนข้างแพงแต่ว่าจริงๆแพงเนี่ยมันเป็น investment piece ได้ที่มันราคามันก็จะขึ้นอะไรเงี้ยก็
มีเลนเจ๊ยังมีเลนไหนที่ถูกใจบ้างยังครับที่เดินดู
จริงเรือนที่ใส่อยู่ก็ชอบมากครับผมก็ มันเข้ากับลุคมากครับผมของ Grand Seiko เลยครับผมก็ จริงมันมีอีกหลายแบรนด์มากๆที่เราเดินดูกันเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่าอันนี้มันได้ลุคหนึ่งอันนี้ก็ได้อีกลุคหนึ่งอันนั้นก็ได้อีกลุคหนึ่ง
7วัน7 ลุกเลยไหมคะ
รูดยังคะรูดยัง
อะไรนะครับ
เอา7วัน7ลุก7เรือนเลยไหมคะ
พี่ซื้อให้ไหมครับ
ต้นมาไหม
เซ ฟ พี่ป๊อปจะให้น้องเลยค่ะ
เจ๊อย่าท้านะเจ๊อย่าท้านะ
ซื้อให้ใช่ไหม
เออ อ้าว
รอ
อ่ะสุดท้ายฝากสุดท้ายฝาก
อ่ะเจ๊ฝากหน่อยวันนี้ให้มาเที่ยวกัน
แฟนๆมาอะไรมาที่นี่ครับ
ครับผมก็ฝากแฟนๆเนาะก็คือถ้าใครอยู่แถวนี้นะฮะหรือว่าแบบสนใจนาฬิกาช่วงนี้กำลังดูนาฬิกาช่วงนี้แนะนำให้มาจริงๆเพราะว่ามันมีทุกแบบทุกสไตล์ให้เลือกแล้วก็โปรโมชั่นมันมีแค่ที่นี่ที่เดียวอะไรเงี้ยครับผมก็ แวะกันเข้ามาดูได้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะรวมถึงสื่อทุกท่านที่มาด้วยวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
เอาวันนี้
อ่ะล่าสุดเพิ่งกลับจากเกาหลีมาค่ะ
ครับ ไปเที่ยวครับ ล้อเล่นล้อเล่นครับ ไปทำเพลงแล้วก็จริงๆเพิ่งกลับมาเมื่อเช้า
เออ
ครับผมไปร่วมงานกับศิลปินเกาหลีท่านหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เราไป co-produce เพลงด้วยอะไรเงี้ยเขียนเนื้อด้วยครับผม
เออ
ใช่ครับ
เรามีเพลง
แต่เขาพูดภาษาไทยนะล้อเล่นล้อเล่นครับ
เออเจ๊เราที่มาก่อนแอร์ได้นะ
เซฟ
อันนี้คือเราไปเป็นเบื้องหลังให้เขาหรือว่าไป feat กับเขาเลยอะไรเงี้ย
เจ๊เราที่ออนแอร์ได้นะ
จริงๆเราไปทำทั้ง co-produce ด้วย
อ๋อ
เราไป feat ด้วยแล้วเราก็คือจริงๆทำใน
อืม
part เพลงแทบจะหมดเลยครับผมแล้วก็
อ๋อ
co-produce กับทั้งโปรดิวเซอร์เกาหลี
ครับ
ครับผมแล้วก็คนที่เป็นเขียนเนื้อทางเป็นภาษาเกาหลีเพราะว่ามันจะมีภาษาอังกฤษผสมกับภาษาเกาหลีด้วยอะไรเงี้ย ครับ
เพลงมันปล่อยในบ้านเขาอะค่ะหรือบ้านเรา
จริงๆปล่อยเป็น global ครับทุกคนสามารถฟังได้หมดเลย
จะได้ปล่อยเมื่อไหร่คะ
ก็เราติดตามครับผมนะฮะเพราะจริงๆเราเพิ่งอัดเสร็จเมื่อวานนี้ด้วยซ้ำใช่
จะทราบชื่อศิลปินที่เราร่วมงานเมื่อไหร่คะ
เธอจะบอกเมื่อไหร่
เมื่อถึงเวลาของมันครับ
ไปไหนผู้หญิงผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิง
เออ
อย่างเจฟเรารู้สึกภูมิใจหรือยังไงแค่ไหนครับที่แบบได้ไปร่วมงานกับศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราอยากร่วมงานกับศิลปินทุกประเทศเลยแหละถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยเราชอบในการร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นเพราะว่าเขาก็จะมีแบบสไตล์ของเขาอะไรเงี้ยพอเหมือนได้ร่วมงานกันมันก็จะได้ผลงานที่มันใหม่ออกมา
อืม อืม
ก็ตื่นเต้นทุกครั้งแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกับทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็ทั้งศิลปินต่างชาติ
อืมคือเป็นการแบบ go inter เรียกว่า go inter ได้ไหมเราสำหรับโปรเจกต์นี้
จริงๆก็จริงๆเราอยากไปทุกประเทศนะอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นก้าวแรก
อืมอืม อ่ะ KinnPorsche ใกล้จะจบแล้ว
อ่ะ
ใจหายไหมคะ
ใจหายเพราะว่าคือแบบเหมือนเวลาเราดู KinnPorsche อะไรเงี้ยทุกเสาร์ก็จะมี schedule ให้เรามาได้ดูกันแบบแล้วคนก็จะแบบดูกันแล้วก็จะแบบแชร์กันใน Twitter ซึ่งเราก็เข้าไปอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนครอบครัวมาดูซีรีส์ด้วยกันเหมือนนั่งแบบโหกันแบบไม่รู้กี่คนอะไรเงี้ยดูแล้วก็มัน enjoy ความสุขแล้วก็แบบเหมือนแบบเรามันได้ interact กันด้วยอะไรเงี้ยทุกๆวันเสาร์อะไรเงี้ยก็มีความสุขก็ใจหายเหมือนกันที่มันจะจบลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้มาทุกคนได้ติดตาม
อ่า
เห็นบอกว่ากลัวโดนหยุมหัวมากเลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้กลัวครับผมโดนแล้วครับ
โดนแล้วเหรอ
ผมข้างหลังผมแหว่งมากตอนนี้
<laughs>
คือจริงๆต้องบอกว่าคิมหันอาจจะดูร้ายครับผมแต่เจฟน่ารักมากครับ
เออ เออจริงๆมันเออ
ไลฟ์แค่ในเรื่องนี้เหรอคะ
ครับ ครับ
เออ
ครับผมจะร้ายหรือไม่ร้ายต้องรอดู
เออจริงๆเรื่องราวจริงๆมันก็ยังมีต่อนะสำหรับตัว part คู่เราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ถูกเล่าในตอนนี้เยอะเท่าไหร่
ใช่ใช่ รอดูแล้วกันครับผมว่าจะเล่ายังไง
เออ
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์เยอะใช่ไหมคะที่แบบ
ผมว่ามันเซอร์ไพรส์ทุกตอนด้วยแล้วก็ทุกอย่างที่เราปล่อยออกมาในโปรเจกต์ KinnPorsche มันค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม อืม
จะมีเพลงเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ
รอติดตามดีกว่าครับ
เออไม่
เอออ่ะล่าสุดความดังของเรามีคนมาปลอม Facebook เนาะ
ครับผมก็
เออเป็น account ยังไงอะไร
จริงๆก็อยากให้ทุกคนระวังหน่อยเพราะว่ามันก็จะมีแบบหลายๆครั้งที่โดนมิจฉาชีพอะไรเงี้ยทักไปหลอกอะไรเงี้ยเพราะผมไม่เคยทักไปขอเงินใครนะครับผม
เออ อันนี้คือเขาปลอมเป็นชื่อ account เราเลยปะ
ใช่ใช่เป็นชื่อเขาเราด้วย
เออ
เป็น Facebook ใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ครับผมแต่ว่าก็เวลาเขาทักไปเขาจะเป็นแบบเหมือนภาษาที่มันแปลมาแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ระวังแต่ว่าของเจฟก็จะไม่มีทางทักไปหาใคร
อืม
จริงแฟนคลับส่งมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วเรา concern เพราะว่าเราไม่อยากให้คนที่เขาแบบสนับสนุนเราอะไรเงี้ยต้องมาเจอแบบอะไรที่มันไม่สมควรจะเจออะไรเงี้ยโดนหลอกเงินหรือโดนอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ผ่านมาเรื่องบัตรด้วยที่แบบโกงบัตรนี่โดนเยอะมากอะไรเงี้ยก็ต้องอยากให้ทุกคนระวังนิดนึงเรื่องการซื้อบัตรหรือว่าหลังจากนี้ไปอะไรเงี้ยครับผมเชื่อว่ามันจะต้องมีอะไรเงี้ยก็ระวังนิดนึง
อืม
อย่างเจฟได้มีการดำเนินการยังไงบ้างครับจะแจ้งความหรืออะไรบ้างไหม
จริงๆจะเป็นทางค่ายที่ดูแลเรื่องนี้ครับผมก็ต้องรอติดตามค่ายว่าเขาจะดำเนินการ
อืม ครับ แล้วส่วนตัวมันเราเครียดไหมพอเจอแบบนี้แบบกลัวจะแฟนจะโดนหลอกหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงผมไม่ชอบมากผมไม่ชอบจริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลยกับการ
อืม
อืม
ที่มาแบบหาผลประโยชน์จากคนที่แบบเขา support
อืม
อะไรบางอย่างเขารักอะไรบางอย่างเนี้ย ผมว่าถ้าใครทำอยู่ก็หยุดซะเถอะ
ครับ
ครับ
เจฟจากเรื่อง Facebook ที่ถูกปลอมมันมีคนเสียหายแล้วหรือยัง
มันมีคนที่เสียหาย
เออ
ครับผมแล้วก็เรื่องบัตรก็มีความเสียหายเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการโกงรูปแบบไหนก็โดน
เออ เออส่วนตัวเราได้ไปแจ้งความไหมเพราะมันใส่ชื่อเราในการแอบอ้าง
จริงๆเนี่ยเราให้ทางวัฟเฟอร์ดูแลเรื่องนี้ด้วยครับ
อืม
ก็เดี๋ยวจะดูว่าผมจะทำยังไงต่อไปในการ
เราได้ตรวจสอบหรือยังว่ามันโดนปิดหรือมันโดนบล็อกไปหรือยังคะในอะไร
แต่หลัก
จริงตอนนี้น่าจะบล็อกโดนบล็อกไปแล้วแต่ว่าแบบคนที่เขาทำแบบนี้ตลอดอ่ะเขาก็จะสร้าง account ใหม่
อืม
อะไรเงี้ยเราน่าจะต้องระวังที่ตัวเรามากกว่าว่าเราอย่าไปหลงเชื่อ
อืม
ไม่ใช่คนไทยครับผมแต่ว่าก็เราอาจจะไม่รู้ว่าอาจจะมีคนไทยก็ได้ที่จะทักไปแบบภาษาเหมือนคนไทยเลยอะไรเงี้ยก็ยังไงก็ระวังดีกว่า
อืม อืมซึ่งณตอนนี้หลังจากที่เราโพสต์เตือนไปยังมาอยู่ไหมคะยังมีอยู่ไหม
ครับ จริงๆตอนนี้ไม่ค่อยมี
เออ
ที่ล่าสุดก็จะเป็นเรื่องของบัตรมากกว่า
อ่า
ที่โดนโกงแบบโอนเงินไปแล้วไม่ได้บัตรอะไรเงี้ยบัตร World Tour
อืม
บัตร World Tour
ห่วงแฟนคลับไหมครับครับ
ห่วงมากคือจริงๆเราอ่ะเราแค่ คือเราได้อยู่ตรงนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ deserve ที่อยู่ตรงนี้เพราะว่าเราไม่ deserve ที่จะได้รับความรักมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยก็อยากให้คนที่ได้ตามเราอะไรเงี้ยเขาแบบตามได้อย่างมีความสุขอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมาแล้วโดนโกงอย่างผมไปเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมีมิจฉาชีพล้วงกระเป๋าอะไรเงี้ยผมไม่อยากให้มันมีอะไรแบบเนี้ยคือแค่มาเจอเราเขาก็แบบต้องผ่านอะไรมามากมายแล้วต้องแบบตื่นเช้าหรือบางทีต้องแบบมาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศอะไรเงี้ยอยากให้เขาตามอย่างมีความสุขมากกว่า
อืม
โอเคค่ะเจขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เก่งมาก
เขาเคยไปโซซัสโซเซเหรอ โอ้ เจฟเคยไปโซซัสโซเซไหม เรียบร้อย โอ้โหถอน เรียบร้อยโอเคไหมโอเค
พี่เป้ให้เขามาเก็บอันนี้ด้วยดิ
เรียบร้อยไป